สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับตอนนี้อยู่กับเกม Blue Archive นะครับ ในคลิปนี้จะพาไปลงแกนเลดบอสเพโรโรซิลล่าเกราะยืดหยุ่นหรือเกราะม่วงนะครับ ในกลางแจ้งนะครับ ระดับ Torment นะ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ แจ้งไว้ก่อนเลยว่า คิดว่าน่าจะมีต้องรีนะครับ คิดว่าน่าจะต้องมีรีบ้างนะ แล้วก็เออขอเปลี่ยนนิดนึง ขอดูแป๊บ รู้สึกว่า ของคนอื่นอ่านี่ไงจริงด้วย ของคนอื่นจะแรงกว่านะครับผมใช้ของเพื่อนดีกว่าในตัวแรกนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเอาฮานาโกะตัวเองมาเก็บทีหลังนะ น่าจะดันไปได้สุด น่าจะทำ damage ได้เยอะกว่าในใน phase แรกนะครับ อ่ะก็ อย่างที่บอกไปน่าจะมีรีเดี๋ยวผมตัดไป run ที่ผมผ่านเลยนะครับด้วยความที่มันอาจจะมี อ่า ตำแหน่งการยืนเปลี่ยนไปหรือว่า อาจจะคลิติดมากไม่มากพอนะครับเป็นไปได้อยู่นะ ก็เดี๋ยวเจอกันตรงนั้นครับ อ่ะมาถึงรอคอสอย่างเดียวนะครับ จากนั้นผมจะใช้ ดึง คือพยายามจะดึงให้ฮานาโกะมา อยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับ ก็ วน skill ไปเลย เมื่อกี้เหมือนจะพลาดไปนิดหนึ่งแต่ไม่เป็นไร อันนี้ลบ debuff นะครับ พอ buff ทิ้งเอาไว้ ผมรอให้คอร์สประมาณสี่เกือบห้า ให้โดนให้หมดทุกตัวจะเป็นดีนะแล้วก็ buff อีกต่อนะครับ เอาให้ล้มทุกตัวนะ ก็อันนี้วน skill ได้เลยนะครับ ต่อไปรอเหมือนเดิมนะครับผมรอรอบถัดไป เดี๋ยวพอกลัวเปลืองคอร์สผม buff ทิ้งไว้เลยนะ ตรงจุดนี้ก็พยายามผมก็จะพยายามดึงให้ไปข้างหน้าประมาณหนึ่งนะครับ ตรงนี้ลง debuff ได้นะ เกาะเอาไว้ ยิงได้เลย รอลบ debuff ทิ้ง แล้วก็ตรงนี้จะดึงพยายามดึงไปทางซ้ายประมาณหนึ่งนะครับ แต่ไม่มั่นใจเหมือนกันว่า จะจะ เป๊ะไหมนะ ให้ฮานาโกะยืนอยู่ในตำแหน่งที่สามารถกวาดโดนได้ทุกตัวนะครับ ก็เดี๋ยวผมปรับทิ้งเอาไว้ จุดเดิม บน skill ปึ๊บนี่โดนทุกตัวไหม อ่ะเดี๋ยวต้องไอ้นี่ก่อน เหมือนจะ ได้ไม่ครบ ผมแม่งนิดเดียวมากแต่ก็ไม่เป็นไร ไม่ใช่บัฟนี้ เราต้องรีบฉีดด้วยนะ อ่ะอันนี้ช้าไปนะครับ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว คิดว่าน่าจะได้ผมไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องทำแต้มสูงนะ นี้บัฟไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิม ดึงขึ้นมา ติดบัฟเอาไว้ กวาดให้ได้เยอะที่สุด อ่ะ อีกต่อ ลบ debuff อีก อ่าอันนี้ อ๋อใช่แล้วก็ผมฉีดต่อไปเลย สองรอบโอเค ได้อยู่ อันนี้ ผมวน skill ไปเลยแล้วกันนะครับ จุดนี้จะได้ไม่เสียเวลาเพราะว่าเวลาเหลือน้อยมากแล้ว ผมจะจะฉีดได้เนี่ยรอบเดียวนะครับ เหลือเก้าสิบสามหลอด ก็โอเคคิดว่าโอเคอยู่แล้ว แต่เอานี่ก็เหมือนแทบไม่ได้ต่างกับผมใช้ตัวละครผมเลย เพราะแต่ damage มันก็ต่างกันแค่สามร้อยผมคิดว่ามันก็เอออาจจะไม่ได้แบบ ห่างกันได้เยอะขนาดนั้นนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวผมหยิบ ของตัวเองนะก็คือฮานาโกะตัวตัวผมเอง เหมือนเดิมเดี๋ยวผมตัดเวลาที่ผมผ่านนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมโยนฮิฟูมิไว้ก่อนเลยนะครับแล้วก็ลด เกาะทิ้งเอาไว้ ด้วยมีนา ปั๊บ ปั๊บให้ฮานาโกะไป
食べる？逃がさない。
อ่ะตะกี้ผมน่าจะโยนใส่ ตัวบอสซะมากกว่านะ อ่ะที่รีบกันไปอีก โดนไม่โดนไม่กี่ตัวเอง เอาไม่เป็นไร ทีนี้ก็วน skill ไปด้วยในตัวแล้วก็
あったまる。先輩の
วางไอ้นี่เอาไว้นะ อะไรแหละวาง decoy เอาไว้ ปั๊บแล้วก็อันนี้ โดดให้ได้เยอะที่สุด ปึ๊บ
誇りと信念を胸に刻み。
เกาะทิ้งเอาไว้โดนหมดได้ไหมเฮ้ยโดนหมดได้ถือว่าโชคดีมาก
分析完了。弱点は把握済みです。
โดนหมดจริงปะเนี่ย เหมือนมันจะไม่ค่อยชี้ มากอ่าโอเค แต่ก็ถือว่าทำได้ดีแล้ว ทีนี้ผมรอเหมือนเดิม อ่ะโยนไปข้างหน้าเลยครับ ก็ จะลดเกราะ ตัวที่เรืองแสงนะ ระยะไม่ถึง เราเล็งฝั่ง ฝั่งไหนได้บ้างวะ
大物だ。
เดี๋ยวบัฟไว้ก่อนแล้วก็มันไม่ถึงนะครับไม่เป็นไร รอก่อน ยิง ปืด
夏はこうでないと。
เดินขึ้นหน้าไปอีกได้ไหม เอามันล้มอีกตัวแล้ว นั่นแหละ อ่า ทีนี้ผมวน skill เอ๊ะ ใช่ผมจะวน skill ก่อน ไม่น่าทันว่ะ ได้อีกทีไหม โอเค ทีนี้ มันจะมีฮาเลสนี่น่าจะไม่รอดนะครับแล้วก็ มีนานี่สุ่มเสี่ยงมาก เหลือแค่สิบหลอดเอง
あとはお任せ。
力で参ります。涼しいですね。
โอเค โอ้ลุ้นอยู่นะ ลุ้นเอาเรื่องอยู่นะครับ ไหนมาดูแต้มกัน อ่ะ ก็ เท่ากับตอนที่ซ้อมเลย ไม่ได้ต่างกันเลย แต่รอบนี้ลุ้นกว่าเยอะเลยนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอามาแชร์ว่า เออ อย่างน้อยผมผ่าน Torment อีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปเท่านี้ สวัสดีทุกคนครับ